สวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันในเกม Tarts นะเก็บ Tarts นะเก็บการ์ดนะครับ ต่างๆนะเกมใหม่ที่ตินนำมาให้เล่นอีกแล้วนะก็เหมือน Flying the Magic แล้วผู้ประกาอะไรเงี้ยครับ นี่ก็เป็นเก็บ การ์ดนะ ก็ภาพสวยงามมาก มีโซนต่างๆมีภารกิจ
พ่อดูรีเจน
ให้เราเล่นถึง242ก็เลยทีเดียวนะฮะ มี quest เยอะมากกระเป๋ามีอันเดียวนะค่อยๆทำทีละ quest นะครับ โอเคก็มาเล่นกันเลยครับตอนนี้เก็บไปได้7ใบแล้วนะ ตอนแรกว่าคิดว่าลองมาเข้าดูขำๆนะครับแต่ว่าดูแล้ว น่าจะสนุกดี ลองเล่นกันดูได้นะ เดี๋ยวทิ้ง map ไว้ใน description นะกดตามกันเข้ามาเลย โอ้ไม่เล็กนะไม่เล็กไม่เล็กเลยครับผมไม่เล็กเลยฮะ นี่แค่ภูเขาไฟยังวิ่งไม่รอบเลยเนี่ย วิ่งมาพักหนึ่งแล้ว
วิ่งรอบแล้วนะ
รอบแล้วเหรอ ไอ้ปล่องภูเขาไฟก็มีของเลยนะ รถตักก็ทำสวยเชียวน่ารักเชียว มีดาวมี ระเบิดถือระเบิดอยู่ในกระเป๋านะ นี่การ์ดหน้าตาเป็นอย่างนี้นะเนี่ย เก็บแล้วจะมีติ๊กถูกขึ้นมานี่เก็บแล้วทัชนะครับผม มีเก็บทาร์ระเบิดไปบ้างแล้ว หาไม้ยังหาไม่เจอเลยเนี่ยไม่รู้ว่าจะอยู่ในทาร์อยู่กันหรือเปล่าวิธีการเล่น ไม่แน่ใจนะว่ามันจะ อยู่ในโซนเดียวกันหรือเปล่า เอฟเฟกต์อลังการงานตามากเลย นี่ก็มีล็อบบี้เล็กๆนะ
พ่อ
ให้โดดเล่นด้วยครับผม
รู้แล้วไม้ตรง
จากไหนครับต้องซื้อเหรอ
แอปชอบ
ใช่เหรอ
ใช่ แต่ก็ต้อง
นี่ ทาร์ตเบคอนนะโอ้เป็นเบคอนเลย <laughs> น่ารักน่ารักเชียว น้องการนะครับน้องการทักเข้ามาให้ชวนไปเล่นอะไรอ่ะ Battleground นะ แต่ไม่ได้ไปนะน้องการ รอบหน้าเดี๋ยวขายของอยู่ไหนอ่ะ นี่ขายของ ไหนอ่ะตีน ขายของอยู่ไหน ข้างหน้าเลยเหรอ เรียกวนหาซื้อไม้ไม่ได้นะหาไม้ไม่เจอไม่รู้ไม้อยู่ไหน ไม้ก็มาจาก quest นี้นะครับ quest ข้างหน้าดูนะที่มันใสๆอยู่เห็นปะ ตรงนี้ขึ้นไปเก็บมาแล้วทัชเหมือนกันนะครับ อ่ะปีขึ้นไป นี่มีระเบิดให้มีไดนาไมต์แต่ไม่รู้จะใช้ยังไง รู้เป็นไม้อันนี้หรือเปล่าไม่ใช่ไม้อันนี้ โอ้เราจะไปยังไงเท่านั้นแหละ ไปไงอ่ะ ตรงนั้นน่าจะขึ้นไปได้จากฝั่งนู้นเหรอ ไม่แน่ใจนะครับ ไปไม่ได้นะ ตรงนี้มันมี quest อะไรดึงไม่รู้เมื่อกี้ เราต้องขึ้นไปทางไหนอะ ไปนี้ก็ไปไม่ได้ไม่มีไม้ ออกไปดูนอกถ้ำทางฝั่งซ้ายดู ตินเล่นไปถึงไหนแล้ว14ใบแล้วว่ะโอ้ตินไวมากครับ โอ้ภูเขาเนี่ยเรายังไปไม่หมดเลยคิดดูซิ นี่อะไรก็ไม่รู้ ไปดูซิ มีทางเข้าอะไรไหม ไม่มีนะครับ นี่ก็ใช้พวกหินทำหินเป็น ลาวา คือลาวามาแต้มๆก็ขี้เกียจได้โอเคอยู่นะ คนมีอะไรไหม ไม่มีอะไรแล้ว โอ้ แล้วไม้สะพานเราจะหาจากไหนกันนี่ นี่นะครับปล่องลาวาที่พูดถึงเมื่อกี้นะฮะเก็บการ์ดไปแล้ว ก็จะมืดๆหน่อยเพราะมันเป็นควันเนาะ ที่เราผ่านมาแล้วนะทางนี้ ไปตรงนี้ยังไม่มีนะยังไม่ได้ผ่าน อ๋อใช่ใช่มีทางตรงนี้แล้วมีท้าตรงนี้ด้วย ติดเก็บท้าตรงนี้ไปยัง นี่ โอ้ ไมค์คราฟนะครับ เขาเรียนไมค์คราฟหรือเปล่าเอาล่วง อึ๊บขึ้นไปได้ปะขึ้นได้ครับรถไฟไม่เดิน อ๋อทางนี้ได้เป็น obby
ดูนั่นมันเลเจนด์
มี legendary เหรอฮึบ วิ่งไปอึ๊บโอเค ว้าเป็น obby ที่สนุกอยู่นะเดี๋ยว อะไรอ่ะ อ๋อความร้อนเฉยๆไม่มีอะไรโถ
เออได้ปะ
ตุยเย่เลย
ก็พ่อบอก
เอ้ยมันเป็นแค่เนี่ยลูกไฟเฉยๆเนี่ยลูกไฟเนี่ยเห็นปะ โดนแล้วตุยเลยครับท่าตุยที่แปลกประหลาดมาก มุมกล้องอยู่เฉยๆแต่ว่าวิ่งตายข้างหน้าก็โอเคแปลกตาดีครับ เอ๊ะอึ๊บมาถึงตรงนี้แล้วนี่ไง ถึงตรงนี้ยัง
ถึงแล้ว
โอ้แล้วมาอยู่ไหนเนี่ย
แต่มันไม่สามารถได้นะ
พาร์ท ตรงนั้นเจอแล้วครับ ปัญหาอย่างเดียวที่ตอนนี้ไม่มีคือไม้ ไม่รู้หาจากไหน
ชอบ
ชอบอยู่ไหนไม่รู้
แรก
โซนแรกเลยเหรออ่ะเคลื่อนย้ายไปโซนแรกครับ จุดสปาวนะ มา
กดตรงไหนตัวสปา
นี่ไง เนี่ย ทำไงต่อ ผมแสดงว่ามีมานานนะเกมนี้ มีมานานแล้วเอ้า shop อยู่นู่นเหรอ เก็บดาวนะเอาดาวไว้ทำอะไรลูก
ของ
อ๋อดาวไว้ซื้อของร้านของบ๊อบบี้อะ มีอะไรบ้างดูดิ เข้าไม่ได้ต้องเดินเข้าไป เฮ้ย ซื้ออันนี้เลยเหรอ โอเคไม่ต้องหานะครับอ่ะนี่ยังไม่ได้
ถ้าซื้อไว้เป็นดวงใจไง
ทาร์ตขายปลีกครับผม
รู้ดวงเป็นไข่
โอ้ นี่ทาร์ตดอร่าเรียบร้อยครับผม ทาร์ตอะไรอ่ะ อันนี้ไม่ใช่ทาร์ตหรอ การก่อตั้ง ทางออกโอเคครบแล้วครับเราก็ไป ภูเขาไฟก่อนนะเดี๋ยวไปเก็บภูเขาไฟเรียบร้อยก่อนนะแล้วค่อยไปเก็บที่อื่นอยู่ไหนนะ อ่ะเจอแล้ว แมปเบิ้มมากเลยครับเบิ้มเบิ้มบิ๊กเบิ้มเลยโอ้โหมีแต่เกาะลอยฟ้าอีก เราเก็บได้12ใบแล้ว นี่เก็บครบยังเนี่ย นี่ไม่เกี่ยวใช่ไหม T Studio นะครับเป็นคนผู้สร้าง โอเค เราก็วิ่งไปทาง ปล่องภูเขาไฟ สวยด้วยน่ารักด้วยนะครับ ต้นไม้พลิ้วไหวนะครับ มีลม สะพานใหญ่โอเค <coughs> แล้วลงใต้น้ำแน่นอนดูแล้วประตูนั้น อ้าว ทาร์ตอะไรนี่ ทาร์ตช็อกโกแลต
แต่เศร้า
มีทาร์ตเศร้าเลยเหรอ อ้าวนี่ได้แล้ว ค่อยไปเก็บครับไป วางไม้ก่อนนะกว่าจะได้ไม้มา เพิ่งรู้ว่ามีขายใช้การซื้อนะหมดปัญหากันไปครับ โดยการเก็บดาวแค่15ดวงเท่านั้น ไม่ยากแล้วก็ไม่มากมายเท่าไหร่ วิ่งกันไปจ้า
อยู่ไหนนะจำไม่ได้ตรงนี้ปะ
ใช่ครับ โอตินได้22อันแล้ว obby ไม่ยากนะ เป็นกับ obby ง่ายๆอ่ะค้นหา อ้าวซื้อมาแล้วเอาไปไหนอ่ะ
ก็ กดอยู่
อ้าวงานงอกแล้ว ถือของอยู่ เมื่อกี้ถือของอยู่ไง
รู้ของอะไร
ถือระเบิดอยู่แล้วมันใช้ไม่ได้
ฮะ
ใช้ไม่ได้ต้อง
คืออะไรนะ
กระเป๋าไม่มี
คือ แปลก
กดซื้อไม้มาไม่ได้เมื่อกี้เนี่ย
เพราะ
ถือระเบิดอยู่
เอาระเบิดออกสิ
ใช่ออกแล้วออกเมื่อกี้นี้15 ดาว เสียไป2 รอบ ไปหา นู่นภูเขาไฟอยู่ทางนู้นวิ่งไป ต้องการวิ่งครับ
ถ้าเก็บนี้ดาบด้วยเหรอ
มีดาบด้วยเหรอ
เราจะมีหนึ่งคนถือดาบ
ถือดาบไปทำภารกิจเปล่า วิ่งไปบน เอ้ยไหนปล่องภูเขาไฟไม่ใช่บน เข้ามาในถ้ำ ไม้โดวิ่งเอียงๆครับ เฮ้ย มีคนวิ่งตามมา ไม่เห็นเหรอ
กระโดดดิ กระโดดดิ กระโดดอยู่
อ้าวทำไมอะลูก เก็บดาวครับออบบี้ขึ้นไปครับแล้วก็โดดขึ้นไปครับโอ้
ต้องแทงไง
ไอ้ล่วงเอ้ย
อืม
ตัวเย่อีกแล้ว โอ้โหมันเจ็บปวดรวดร้าวมาก พวกออบบี้หน้าใหม่โอ้โหเป็นไงทุกคน มันเจ็บจี๊ดมันเจ็บจี๊ด
ผ่านแล้วนะ
ผ่านแล้วด้วยคุยด้วย
อาจจะรับไปแล้ว
ชาร์จล้อมเหลว ระดับบ้าคลั่งโอเค 100% เรียบร้อยเหมือนกันครับภารกิจภูเขาไฟเสร็จแล้วครับผม กลับไปจุดเกิด มาทางออกอ๋อกลับมาทางออก เรียบร้อยครับกับภารกิจภูเขาไฟ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้11 นาทีแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยถ้าชอบนะฮะ ถ้าไม่ชอบก็กดอยู่ดีครับผมติดตามกันไว้ฮะเดี๋ยวมาเล่นเกมนี้กัน สนุกดีฮะ เดี๋ยวเราจะลงน้ำ ขึ้นท้องฟ้า หรือว่าลุยภารกิจบนบก เดี๋ยวมาตามติดตามกันนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ สวัสดีครับ